สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ วันนี้ก็คือ อัปเดตความคืบหน้าของไบรท์วิน ในช่วงที่ทุกคนกำลังต้องการกำลังใจค่ะค่ะทุกคนช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ พี่ชมเองก็สภาพจิตใจค่อนข้างแย่ คือไหนจะโควิด ไหนจะเหตุการณ์ระเบิดที่โรงงานที่กิ่งแก้ว ไหนจะไฟไหม้อีก คือช่วงนี้มีแต่ข่าวที่สลดหดหู่มากๆ พี่ชมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงเจอผลกระทบที่ทำให้สภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่เหมือนกัน แต่ไม่ว่ายังไงพี่ชมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ เราจะต้องผ่านสถานการณ์เลวร้ายนี้ไปให้ได้ค่ะ เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ เนื่องด้วยสถานการณ์ที่แย่ๆแบบนี้ ถึงแม้น้องทั้งคู่จะไม่ได้ปาโมเมนต์ฟินๆมาให้เราได้เห็นเลยในช่วงนี้ แต่ในความเงียบนี้ น้องทั้งคู่ก็ยังคงทำเพื่อสังคมอยู่ตลอดเวลานะคะ คือตอนเกิดเหตุโรงงานที่กิ่งแก้วไฟไหม้ ทุกคนต่างก็ช่วยกันแชร์ความช่วยเหลือผู้คนในสถานการณ์นี้กันลงที่ ไอ จี แล้วก็ Twitter ด้วยค่ะทุกคน แล้วทางบ้านเบสของน้องไบรท์ก็ได้โพสต์ทวิตเปิดรับบริจาคเพื่อจัดซื้อชุดและอุปกรณ์สำหรับนักดับเพลิงให้กับทีมอาสาสมัครดับเพลิงเพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน แล้วน้องไบรท์ก็ได้มารีทวิตโพสต์นี้ของบ้านเบสด้วยค่ะ และพอบ้านเบสโพสต์โปรเจกต์นี้ลงที่ ไอ จี น้องไบรท์ก็ได้ไปแชร์โพสต์นี้ของบ้านเบสมาลงที่สตอรี่ ไอ จี ของน้องเองอีกด้วยค่ะทุกคน แถมโปรเจกต์นี้ทางบ้านเบสบอกว่าส่วนหนึ่งมาจากความคิดของน้องไบรท์เอง ที่น้องเห็นว่านักดับเพลิงไม่มีชุดและอุปกรณ์ที่ปลอดภัยเพียงพอในการปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงสูงค่ะทุกคน แล้วบ้านเบสของน้องวินก็ได้ทวิตช่วยเหลือเพื่อกระจายข่าวในเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะ น้องวินก็ได้มารีทวิตนี้ของบ้านเบสด้วยค่ะทุกคน และน้องวินก็มีการโพสต์ช่องทางเพื่อช่วยพ่อค้าแม่ค้าให้เขามีช่องทางโพสต์ขายสินค้าของตัวเองได้ลงที่ ไอ จี Story ของน้องเองอีกด้วยค่ะ คือน้องทั้งคู่น่ารักมาก เป็นเด็กดีมีจิตใจเมตตา มีใจบุญใจกุศลจริงๆ แล้วน้องทั้งคู่คือทำแบบนี้กันมาตลอด ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือไม่เป็นข่าวก็ตาม อย่างที่บอกแหละค่ะ ว่าการทำบุญและทำความดีของน้องทั้งคู่ในแต่ละครั้ง ถ้าไม่มีคนโพสต์เราก็จะไม่มีทางรู้เลย เพราะน้องทั้งคู่ทำมันด้วยใจเมตตาจริงๆ และล่าสุดคุณบุ๊กโกะก็ได้โพสต์รูปพวกนี้ลงที่ ไอ จี คือน้องวินกับคุณแม่ได้บริจาคเพื่อซื้อข้าวกล่องและน้ำดื่มไปบริจาคให้กับคนงานในแคมป์คนงานที่พระรามเก้าด้วยค่ะทุกคน คือน้องทั้งคู่แสนดีมาก จิตใจดีมีเมตตาจริงๆ สมแล้วที่พระพรหมท่านได้ลิขิตให้คนจิตใจดีสองคนมาเจอกันและมารักกันค่ะทุกคน ค่ะ คงเป็นเพราะกุศลผลบุญที่น้องทั้งคู่ได้ทำมาโดยตลอดเลยส่งผลให้น้องทั้งคู่โด่งดังเป็นพลุแตก และมีงานพรีเซนเตอร์วิ่งเข้าหาแบบรัวๆ คือล่าสุดน้องวินได้งานพรีเซนเตอร์ใหม่เพิ่มอีกสองตัวค่ะทุกคน แบรนด์หนึ่งก็คือแบรนด์นูตแคปซูล ซึ่งเป็นลูกอมแคปซูลดับกลิ่นปาก ทำให้ทั้งปากและลมหายใจหอมสดชื่น และพรีเซนเตอร์อีกตัวก็คือสาหร่ายเถ้าแก่น้อยค่ะทุกคน คือปังมาก ทั้งคนพี่คนน้อง งานปังสุดๆ งานพรีเซนเตอร์มีมาตลอดเลยจริงๆ งานก็รุ่งความรักก็หวานฉ่ำ ถึงแม้จะไม่ออกสื่อให้เราได้เห็น แต่เชื่อเถอะค่ะว่าคู่นี้เจอกันอยู่ตลอดแน่นอน ตามคอนเซปต์เดิมของเราก็คือ ไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีสำหรับคู่นี้ ค่ะ คุณหมอที่โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเขาก็ได้อัพรูปนี้ลงที่สตอรี่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน พร้อมกับแคปชั่นว่ามาวันเดียวกันที่ไม่เจอกัน ห้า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  ทุกคน อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นน่ะ น้องทั้งคู่พาลูกไปหาคุณหมอวันเดียวกัน แต่ไปกันคนละเวลาเลยไม่ได้เจอกัน ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าไปวันเดียวกันแต่ไม่เจอกันน่ะ อย่าลืมนะ สำหรับคู่นี้ไม่มีคำว่าบังเอิญนะ แล้วคนที่ไม่ยอมห่างกันอย่างสองคนเนี้ย จะไปคนละเวลาเหรอ จริงเหรอคะ แต่พี่ชมไม่เชื่อนะคะ เขาอาจจะไปด้วยกันนั่นแหละค่ะ แต่ไม่ให้ทางคลินิกบอกว่าไปด้วยกัน เพราะกลัวพวกเราจะจับมาเป็นประเด็นกันแน่ๆ ไปด้วยกันก็บอกว่าไปด้วยกันเถอะลูก เพราะถึงจะไม่ไปด้วยกัน พวกเราก็กาวกันว่าพวกหนูไปด้วยกันอยู่แล้ว และอีกอย่างพวกเรายังรอรูปครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่นะคะ เมื่อไหร่จะได้เห็นสักทีนะ ค่ะ เมื่อวันที่ แปด ไบรท์ก็ได้โพสต์ สี่ รูปนี้ลงที่ ไอ จี ของตัวเอง เพื่อโปรโมทกระเป๋าของหลุยส์วิตตองด้วยค่ะทุกคน แล้วทุกคนดูรูปนี้นะคะ ดูองศาการยืน ดูท่าทางการยืนสิคะ ดูการล้วงกระเป๋ากางเกง มันคุ้นๆไหมคะทุกคน นี่ค่ะ คนพี่ยืนท่าเดียวกัน องศาเดียวกันเป๊ะกับเจ้าคนน้องเลยล่ะค่ะ คือเหมือนแม้กระทั่งท่าล้วงกระเป๋ากางเกงอะทุกคน อืม เดี๋ยวนี้นอกจากนิสัยคล้ายกัน แต่งตัวคล้ายกัน หน้าตาคล้ายกัน น้ำเสียงคล้ายกัน ตอนนี้แม้แต่ท่ายืนก็ยังคล้ายกันไปอีก แล้วที่สำคัญจุดโพสถ่ายรูปของสองคนนี้ชอบยืนพิงกำแพงเหมือนกันอีกด้วย โอ้ย สองคนนี้ถ้าให้เราหาว่าเขามีอะไรที่ไม่คล้ายกัน มันจะยากกว่าการให้เราหาว่าพวกเขามีอะไรเหมือนกันซะอีกนะคะ เพราะเขาเหมือนกันแทบจะทุกอย่างจริงๆ เหมือนขนาดเนี้ยไม่ใช่แฝดไม่ใช่แฟนแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นคู่ชีวิตกันชัดๆ คือคู่กันบางคู่เขาก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกันเยอะเท่าคู่นี้เลยนะ เอาดีๆ ค่ะ พอตกกลางคืนคุณแม่ของไบรท์ก็ได้โพสต์คลิปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คลิปนี้น่ารักมาก ไบรท์ในชุดนอนผ้าลื่นๆพลิ้วๆสีแดง กำลังนอนกอดนอนจุ๊บกับอาเมะอยู่ คือมันเป็นภาพที่อ่อนโยนมากๆ คือคลิปเนี้ยมองแล้วพี่ชมยังไม่แน่ใจเลยว่าใครอ้อนใครกันแน่ระหว่างป๊าป๊ากับลูกสาว คือตอนแรกก็คิดว่าลูกสาวอ้อนป๊าป๊านะคะ แต่พอดูดีๆแล้วมันน่าจะเป็นป๊าป๊าอ้อนลูกสาวซะมากกว่า แล้วการนัวเนียคลอเคลียกันแบบนี้ การกอดแบบนี้ การลูบหัวแบบนี้ คือมันเหมือนกับฉากที่วัดนอนกอดทายแล้วลูบหัวทายเลยค่ะทุกคน คือมันทำให้พี่ชมอดคิดไม่ได้ว่าปกติไบรท์ต้องกอดก่ายต้องนัวเนียกับคนรู้ใจแบบนี้แน่ๆ คือมันเหมือนเป็นภาพทับซ้อนกันนะทุกคน ระหว่างนัวเนียกับอาเมะ แล้วตอนที่นัวเนียกับอาเมตวิน คือแค่คิดภาพมันก็ลอยมาในหัวแล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วตอนที่ไบรท์ไซซอกคออาเมะแล้วอาเมะคือเกร็งมาก คือเกร็งไม่ต่างจากตอนที่เจ้าคนน้องเกร็งตอนโดนเจ้าคุณพี่จูบในเพราะเรายังคู่กันเลยนะทุกคน โอ้ยตายตายตายพอโดนจูบโดนไซเข้าหน่อยคือเกร็งทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะ โอ้ my god พลังในการจูบการไซของลูกชายฉันเหมือนมีเวทมนต์เลยนะคะ เหมือนมีมนต์สะกดจริงๆ เพราะทำให้คนที่โดนจูบโดนไซฟินจนเกร็งไปทั้งตัวตามๆกันเลยทีเดียว ตายตายตายแค่คิดก็ทั้งเขินทั้งหน้าร้อนเผาๆแล้วล่ะค่ะคุณขา เออลูกครับ คือนัวเนียอาเมะจนอาเมะเกรงขนาดนี้เนี่ย หนูนัวเนียลูกเพราะคิดถึงแม่เขาอยู่หรือเปล่า ไม่ได้กอดแม่ ได้กอดลูกก็ยังดีอะไรงี้ แล้วที่สำคัญคลิปนี้คุณแม่อัพลงแบบปิดเสียงด้วยนะคะ ไม่รู้ในคลิปมีเสียงใครอยู่หรือเปล่า คุณแม่ถึงได้ปิดเสียง หรือว่าคนถ่ายคือเจ้าของชุดนอนสีน้ำเงินคนนี้ไหมนะ หรือว่าคุณแม่ถ่ายเองจริงๆ แต่อาจจะมีเสียงน้องคนที่ใส่ชุดนอนสีน้ำเงินแทรกเข้ามาในคลิปด้วยหรือเปล่า คุณแม่เลยต้องปิดเสียงอะ คือตอนแรกว่าจะไม่สงสัยแล้วนะ แต่ตามสัญชาตญาณของ shipper มันก็อดที่จะสงสัยไม่ได้จริงๆ ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้น้องวินก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน คนอะไรไม่ว่าจะเห็นเต็มหน้าหรือเห็นครึ่งหน้าก็ยังน่ารักอยู่ดี คนดูดีเนี่ยปิดยังไงก็ปิดความดูดีไม่มิดจริงๆเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ แล้วที่สำคัญใครถ่ายรูปนี้ให้กันแน่นะ คนถ่ายใช่พี่ชายคนสนิทคนนี้หรือเปล่า มีใครคิดเหมือนพี่ชมบ้างไหมคะ ค่ะ ตอนแรกเห็นรูปน้องวินที่โฆษณาสาหร่ายเถ้าแก่น้อยว่าน่ารักแล้วนะ แต่พอเห็นคลิปที่น้องอัพลงที่ ไอ จี วันนี้คือน่ารักน่าฟัดมาก คือคนอะไรกินยังน่ารักเลยอ่ะ กินยังไงให้น่ารักได้ขนาดนี้ล่ะครับลูก คือน้องกินได้ฟินมากๆ ประมาณว่ากินกับใครก็ไม่ฟินเท่ากินกับวินอะไรงี้ คือเห็นน้องกินได้ฟินขนาดนี้คงต้องรีบไปซื้อสาหร่ายเถ้าแก่น้อยมาทานบ้างแล้วล่ะค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ไปอุดหนุนสินค้าที่น้องเป็นพรีเซนเตอร์กันนะคะ ค่ะ วันนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ของน้องเอง และอัพลงที่สตอรี่ของเพจ Astro Stuff ของน้องด้วยค่ะทุกคน คือน่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ของแบรนด์ของน้องเองแหละค่ะ ไว้น้องเปิดพรีออเดอร์เมื่อไหร่ ใครที่สนใจอย่าลืมเข้าไปสั่งกันเยอะๆเลยนะคะ ค่ะ ก่อนนอนคืนนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่สตอรี่ด้วยค่ะทุกคน
วันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ กัปตันพี่ไบรท์จะต้องไปร่วมประลองความรู้กับพี่เตในงาน StartDee ครบรอบ หนึ่ง ปี หนึ่ง ล้านดาวน์โหลดนะครับ พวกเราจะต้องตามหานักเรียนมาร่วมทีมทีละ หนึ่ง คน มาร่วมทายกันบนแอป StartDee นะครับว่าจะเป็นใครเพื่อลุ้นรางวัลแบบนี้สามารถรับคำใบ้ได้บนเพจ StartDee ได้เลยครับ
คือกัปตันพี่ไบรท์น่ารักมาก หล่อมากๆ และเก่งมากๆด้วย คือไม่ว่ากัปตันพี่ไบรท์จะประลองความรู้กับใครยังไงยังไงพวกเราก็เชียร์กัปตันพี่ไบรท์อยู่แล้วล่ะค่ะ จริงไหมคะทุกคน ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตความคืบหน้าของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีอะไรเพิ่มเติมพี่ชมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ